ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะครับสำหรับชาวราศีธนูในเดือนมีนาคมว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเรื่องราวของความรักเดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมกันก่อนนะว่าชาวราศีธนูความรักในเดือนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะเบื้องต้นการทำนายตรงนี้เราจะเลือกกันทีละ3ใบนะครับ โอเค ในเรื่องราวของความรักเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างไปในทางที่ดีนะครับนะแต่ว่าท้าวทัตตรสเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องราวของการที่ว่าความหึงหวงความไม่พอใจนะครับซึ่งเดือนนี้เนี่ยสำหรับท่านใดที่ยังโสดอยู่ผมมองว่าคุณมีเสน่ห์ดีนะครับมีเสน่ห์ดีแต่ท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของการหึงหวงผมมองว่าคู่ครองคนรักดูแลเอาใจใส่เราค่อนข้างที่จะดีนะครับเรียกว่าคุณอยากจะได้อะไรคู่ครองคนรักก็จะหามาให้คุณได้อย่างดีแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่ว่าการหึงหวงการหึงจนเกินหน้าเกินตาไปสักนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้จ่ายอะไรผมมองว่าก็ยังใช้จ่ายได้ตามอำเภอใจอยู่นะครับจะมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์หรือว่าคนที่ยังไม่มีคู่มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เจอคนที่คุณต้องการเนี่ยอย่างฟลุกๆหมายถึงว่าจะเจอมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่กันอย่างฟลุกๆอย่างที่คาดไม่ถึงด้วยก็ได้ในเรื่องราวของความรักคนที่มีคู่แล้วก็ดูแลกันเป็นอย่างดี3ใบนี้ถ้าพูดในเรื่องราวของความรักเราแบ่งเป็น3กลุ่มก่อนละกันนะครับกลุ่มแรกคือคนที่โสดโสดเนี่ยสำหรับคนที่โสดก็ต้องบอกว่าใบแรกเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเจอ คนที่คุณหมายปองได้อย่างที่คุณคาดไม่ถึงนะครับเขาจะเข้ามาเตาะคุณเข้ามาดูแลเอาอกเอาใจคุณค่อนข้างที่จะดีมีการเอาอกเอาใจกันอย่างเต็มที่คุณก็จะมีแฮปปี้มีความสุขดีฮะสำหรับท่านที่โสดผมมองว่าก็มีความสุขดีสำหรับท่านที่มีแฟนแล้วนะครับต้องบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการหึงหวงจนเกินเหตุนะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ย3ใบนี้ดูแลกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วต้องบอกว่าดูแลเอาอกเอาใจอย่างลูกคุณหนูเลยก็ได้นะครับดูแลกันเป็นอย่างดีอยากได้อะไรก็ซื้อนะครับสมมุติคุณอยากจะได้อะไรคุณไปออดอ้อนเขาคุณจะได้สิ่งของที่คุณต้องการอย่างที่คุณคาดไม่ถึงฮะคุณจะได้รับการปฏิบัติดูแลอย่างดีโอเคส่วนท่านใดที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องบอกว่าอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานหรือครอบครัวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ก็ยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่ฮะนะครับดูแลเอาใจใส่กันได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าจากตรงนี้แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีคู่แล้วความรักของเราเนี่ยในเดือนนี้มีอะไรที่จะเพิ่มเติมอีกไหมนะครับในเรื่องราวของความรักของเรา อันนี้สำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่นะครับ ถ้าจากตรงนี้เนี่ยผมมองว่าค่อนไปในทางที่ดีมากนะครับคิดอย่างไงให้นึกหรือทำอย่างนั้นออกไปได้เลยนะครับอย่าเก็บงำในเรื่องราวของความรักไว้นะแล้วก็พยายาม move on จากรักที่ผ่านมานะครับนะหรือว่าพยายาม move on อย่าเป็นห่วงในเรื่องต่างๆมากจนเกินไปพยายามแสดงออกในเรื่องของราวของความรักให้มากกว่านี้นะครับก็จะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังนะแต่บางทีเนี่ยใจคุณเหมือนกับว่าทำไมเขาถึงไม่ได้สนใจเราบ้างเลยทำไมเขาถึงไม่ได้เอาใจใส่เราบ้างเลยถ้าเราไปคบกับเขาแล้วมันจะเป็นไปในทางที่ดีไหมถ้าจากไพ่ตรงนี้ผมมองว่าก็ยังดีอยู่นะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราคบกันแล้วก็จะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกัน นะครับเริ่มต้นอะไรใหม่ด้วยกันเพียงแต่ว่าในช่วงแรกๆอ่ะคุณก็ต้องอย่าใจร้อนจนเกินไป นะครับผมมองว่าคุณจะไปด้วยกันได้ค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าอย่าใจร้อนมากจนเกินไปนะแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการหึงหวงนะครับระมัดระวังในเรื่องของการหึงหวงพยายามดูให้ดีว่าคนที่เราจะไปคบเนี่ยมีคนที่เข้ามาจีบหรือว่ามีคู่แข่งอยู่มากน้อยเพียงใดแต่คุณค่อนข้างที่จะมีภาษีนะครับต้องบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จไปได้ดีอ่ะแต่ว่า ใบเนี้ยใบพานบุญจับนางมโนราเนี่ยดูเหมือนกับว่าคุณยังไม่สามารถที่ move on กับเรื่องราวเดิมๆได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้อง move on แล้วก็ต้องแสดงออกในเรื่องราวของความรักให้มันมากกว่านี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมถ้าเกิดคุณคบกันผมมองว่าคุณก็จะมีความสุขดีฮะถ้าจากตรงนี้นะครับระวังให้เขาเรียกว่าไงพอเวลาคุณมีความรักมันเหมือนกับว่าคุณเครียดหรือวิตกกังวลจนเกินไปถ้าเกิดคุณดูกันอย่างเขาเรียกว่าไงดูอย่างห่วงห่วงดูแบบห่างๆเนี่ยนะครับมัวแต่ทำแต่งานนะมัวแต่เครียดหรือทำแต่งานมากจนเกินไปโอกาสที่คุณจะได้คบกันผมมองว่าก็เป็นไปได้ยากหรือว่าจะการคบกันเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าคบกันแบบลับๆยังไม่ได้เปิดตัวก็เป็นไปได้นะครับนะก็พยายามแสดงออกในเรื่องราวของความรักให้มากกว่านี้โอกาสในเรื่องราวของความรักคุณก็จะประสบความสำเร็จดีอันนี้สำหรับคนที่โสดอยู่นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่มีแฟนแล้วเพิ่งคบกันใหม่ๆก็คือมีแฟนแล้วยังไม่ได้แต่งงานเป็นครอบครัวความรักของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีธนูในเดือนมีนาคมนะครับชาวราศีธนูในเดือนมีนาคมคนที่มีรักแล้วนะครับมีคบหาดูใจกันแล้วความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง อย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะครับนะอย่างที่กล่าวไปตอนต้นใบนี้ท้าวทัตตรสเนี่ยต้องบอกว่ามันจะวุ่นวายในเรื่องของการหึงหวงอันนี้เป็นที่ตัวคุณนะครับกลัวว่าเขาจะไปมีคนใหม่นะใบนี้กลัวว่าเขาจะไปมีคนใหม่หรือว่ามีมือที่สามเข้ามาแจกแจงเข้ามาแทรกแซงนะครับคุณก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผลนะพยายามคุยกันด้วยเหตุผลแล้วก็อย่าจำกัดในเรื่องของคู่ครองคนรักมากจนเกินไปเพราะว่าใบนี้เนี่ยคู่ครองคนรักของคุณผมมองว่าเขาไม่ค่อยชอบให้คุณมาจำกัดในเรื่องราวของความคิดในเรื่องราวของการเดินทางแต่ว่าพอเวลาปล่อยไปมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าคุณขี้หึงเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องราวของความรักที่มีปัญหากันได้จากการขี้หึงของคุณนะครับก็ต้องดูกันให้ดีแต่จากไพ่ก็โอเคนะจะแปลได้อีกอย่างหนึ่งก็เป็นในเรื่องของการที่ว่าช่วยกันหรือว่าประคับประคองกันได้เป็นอย่างดีแต่เมนหลักผมอยากจะให้คุณลดในเรื่องของความขี้หึงในตัวของคุณลงนะครับเขาเรียกว่าไงปล่อยคู่ของคุณไปเจอเพื่อนฝูงหรือว่าปล่อยให้เขามีความคิดเป็นตัวของตัวเองบ้างอย่าไปเจ้ากี้เจ้าการมากจนเกินไปนะซึ่งคุณก็จะรักกันดีอยู่แล้วนะครับถ้าจากตรงนี้นะครับเวลาทะเลาะเบาะแว้งกันให้หาเหตุผลเข้ามาคุยกันนะครับคุยกันให้ดีนะครับพยายามปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันคุณกับแฟนคุณคบกันมาก็ดีมาประมาณหนึ่งนะครับความรักของคุณก็ยังไปได้อยู่เรื่อยๆแต่ถ้าจะมีปัญหาก็เป็นมีปัญหาจากความเจ้าชู้อยู่บ้างคุณก็ต้องคุยกันให้เด็ดขาดนะครับถ้าจากตรงนี้คุยกันให้เด็ดขาดแล้วก็ท่านผู้หญิงอย่าดุจนเกินไปอย่าทำอะไรตามใจตัวเองจนเกินไปนะครับการที่คุณเชื่อมั่นหรือว่าทำตามใจตัวเองจนเกินไปมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งจากเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะว่าการที่คุณดื้อดึงที่จะทำอย่างที่ใจคุณคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรที่จะปรับทัศนคติเข้าหากันอยู่เรื่อยๆนะครับพูดคุยกันปรับทัศนคติเข้าหากันมีปัญหาให้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับใบนี้คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งนะครับคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่า3ใบนี้ มันยังมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งจากเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่บ้างนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆพยายามเอาชนะซึ่งกันและกันแล้วถ้าเกิดคุณไม่ปรับความเข้าใจกันผมมองว่าต่อไปมันจะไม่เป็นผลดีกับชีวิตคู่ของคุณถ้าจากตรงนี้แต่พอคุณมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคุณก็เอาแต่ความคิดของตัวคุณเองเป็นหลักอะไม่ยอมปรับความเข้าใจกันผมมองว่าก็จะมีปัญหากันได้อยู่เรื่อยๆโอเคนะก็ประมาณนี้สำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วนะครับท่านที่มีครอบครัวแล้วในเรื่องราวของความรักของเราจะเป็นอย่างไรบ้างมีครอบครัวแล้วมีลูกมีเต้าแล้วหรือว่ายังไม่มีนะครับแต่ว่าแต่งงานมีครอบครัวแล้วในเดือนนี้ต้องระมัดระวังอะไรบ้างจากไพ่นะครับ 3ใบนี้เนี่ย ถ้าบอกว่า มีปัญหาอะไรกันใบนี้เนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของคดีความ นะครับนะท่านใดที่มีปัญหาอยู่ในเรื่องของคดีความหรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันดูเหมือนกับว่าคุณอยู่กันเพราะว่ามีเงื่อนไขที่มาผูกมัดพวกคุณอยู่นะครับในเรื่องราวของความรักใบนี้เนี่ยท้าวเวสสุวรรณต้องบอกว่าท้าวเวสสุวรรณมันเป็นไพ่ที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดีนะครับเรื่องราวของความรักถ้าเกิดคุณใช้เหตุผลเข้ามาพูดคุยกันนะเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็มีความคิดมีเหตุผลมีความเป็นผู้ใหญ่ชีวิตรักของคุณก็จะดำเนินไปได้อย่างเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความขี้หึงความขี้หวงนะครับขี้น้อยใจนะความวิตกกังวลต่างๆนะครับอย่าใจร้อนคุณอาจจะเบื่อหน่ายกับสิ่งปัญหาในเรื่องของความเจ้าชู้ ปัญหาต่างๆที่มันมีเข้ามานะครับ ผมอยากจะให้คุณทำใจนะที่ใดมีรักที่นั่นก็มีทุกข์นะครับ3ใบนี้เนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายเบื่อกับปัญหาในเรื่องของมือที่3หรือว่าปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันใบนี้จากความขี้หึงขี้หวงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณคุยกันคุณต้องคุยกันให้ดีๆคุยกันด้วยคำพูดที่อ่อนหวานแล้วก็พยายามหาเหตุผลเข้ามาพูดคุยกันนะเพราะว่าถ้าเกิดใบนี้เนี่ยมันต้องใช้เหตุผลเข้ามาประกอบอยู่เสมอๆนะครับในเรื่องราวของความรักมันถึงจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่นแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเหตุผลคุณใช้อารมณ์เข้ามาพูดคุยมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของการหย่าร้างกันได้ค่อนข้างที่จะสูงที่อะไรอีกบ้างกับลูกกับหลานผมมองว่าก็ดูแลกันได้เป็นอย่างดีนะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมาเกิดมาจากความดื้อรั้นของตัวคุณเองเป็นหลัก นะครับความดื้อรั้นของตัวเองตัวคุณเองเป็นหลักไม่ลดหย่อนลดลาวาศอกให้แก่กันและกันคุณต้องการความเขาเรียกว่าไงความเอาใจใส่จากคู่ครองคนรักอะกับคู่ครองคนรักก็ยังไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่แล้วอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเพิ่มเติมเสริมเข้ามาด้วยก็ได้แต่ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดคุณทำไปด้วยเหตุผลที่คุณมีอ่ะมันจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นแต่ว่าผมอยากจะให้คุณหันหน้าเข้าคุยกันบ้างถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ว่าโดยรวมเนี่ยใบนี้ให้หันหน้าเข้าคุยกันนะครับใบนี้ให้ลดในเรื่องของทิฏฐิของตัวคุณเองลงต้องการดูแลเอาใจใส่กันดีอยู่แล้วถ้าเกิดคุณดูแลเอาใจใส่กันดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะครับแต่ตัวคุณเองอาจจะต้องลดทิฏฐินะอย่าทำอะไรตามอารมณ์ตัวเองจนเกินไปเพราะว่าไพ่ตรงนี้ถ้าพูดในเรื่องราวของความรักมันเหมือนกับว่าอารมณ์คุณฉุนเฉียวก็ต้องใจเย็นๆนะครับพยายามมีสติในทุกๆการกระทำชีวิตรักของคุณก็จะดำเนินไปได้อย่างราบรื่นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาอยู่บ้างแต่คู่ของคุณก็จะสามารถช่วยคุณเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้อยู่เรื่อยๆนะครับนั่นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของความรักสำหรับคนที่เกิดในราศีธนูนะครับประจำเดือนมีนาคม ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วย ถ้าเกิดมีอะไรที่จะติชมสามารถคอมเมนต์ลงมากันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ